แสงธรรมนำทาง ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบมีเด็กชายชื่อ เคน อาศัยอยู่กับครอบครัวเคนเป็นเด็กฉลาดและมีความกระตือรือร้น แต่เขามักจะรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตนเอง เขามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ วันหนึ่งเคนได้พบกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านพระภิกษุรูปนั้นมีใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความสงบเคนรู้สึกสนใจในตัวพระภิกษุรูปนั้นจึงเข้าไปสนทนาด้วย ท่านครับทำอย่างไรผมถึงจะมีความสุขได้ เคนถามด้วยความสงสัย พระภิกษุรูปนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย หรือการเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น แต่อยู่ที่การรู้จักตนเอง เข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและอยู่กับปัจจุบันขณะ เคนฟังคำสอนของพระภิกษุรูปนั้นด้วยความตั้งใจ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ พระภิกษุรูปนั้นจึงแนะนำให้เคนลองฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบลง และเมื่อจิตใจสงบเราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนขึ้น พระภิกษุรูปนั้นกล่าว เคนตัดสินใจที่จะลองฝึกสมาธิตามคำแนะนำของพระภิกษุรูปนั้น ในช่วงแรกเขาพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากจิตใจของเขาฟุ้งซ่านและเต็มไปด้วยความคิดต่างๆ นานา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไปเคนเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของตนเอง เขาสามารถควบคุมความคิดของตนเองได้ดีขึ้น และเริ่มรู้สึกสงบมากขึ้นนอกจากนี้ เขายังเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ วันหนึ่งเคนได้กลับมาพบกับพระภิกษุรูปนั้นอีกครั้ง พระภิกษุรูปนั้นสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเคนจึงถามว่า เป็นอย่างไรบ้างเคนการฝึกสมาธิช่วยอะไรเธอได้บ้าง เคนยิ้มด้วยความสุขแล้วตอบว่า ท่านครับการฝึกสมาธิทำให้ผมเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายในจิตใจของเราเอง เมื่อเรามีความสงบภายในเราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากต่างๆ ได้อย่างเข้มแข็ง และมีความสุขกับชีวิตได้ในทุกๆสถานการณ์ พระภิกษุรูปนั้นพยักหน้าด้วยความพอใจแล้วกล่าวว่า ดีมากเคนเธอเข้าใจในธรรมอย่างแท้จริงแล้ว จงรักษาความสงบในจิตใจของเธอไว้ และแบ่งปันความสุขนี้ให้กับผู้อื่นต่อไป หลังจากนั้นเคนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างเขาได้กลายเป็นแสงธรรมที่นำทางให้กับผู้ที่กำลังหลงทางในชีวิต แสงธรรมนำทาง ณ วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอันเงียบสงบมีเด็กชายชื่อ เคน อาศัยอยู่กับหลวงตาเคนเป็นเด็กกำพร้าที่หลวงตารับมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กชีวิตประจำวันของเคนวนเวียนอยู่กับการช่วยงานวัดทำความสะอาดกวาดลานวัดและเรียนรู้ธรรมะจากหลวงตาเคนเป็นเด็กฉลาดและมีความกระตือรือร้น แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เรียบง่ายในวัดเขามักจะแอบมองเด็กคนอื่นๆ ที่วิ่งเล่นสนุกสนานนอกวัดและปรารถนาที่จะมีชีวิตที่อิสระกว่านี้ โดยไม่เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใด วันหนึ่งขณะที่เคนกำลังนั่งปัดกวาดลานวัดเขาได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่เดินทางมาเยี่ยมหลวงตา พระอาจารย์รูปนั้นมีใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความสงบเคนรู้สึกสนใจในตัวพระอาจารย์รูปนั้นจึงเข้าไปสนทนาด้วย ท่านครับทำอย่างไรผมถึงจะมีความสุขได้ ผมอยากมีชีวิตที่สนุกสนานเหมือนเด็กคนอื่นๆ เคนถามด้วยความกระหายใคร่รู้ พระอาจารย์รูปนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย หรือการได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แต่อยู่ที่การรู้จักตนเอง เข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและอยู่กับปัจจุบันขณะการเข้าใจพระพุทธศาสนา คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และความสุขที่ยั่งยืนนั้นเกิดจากการปล่อยวางลองมองดูสิเคน เธอมีหลวงตาที่คอยอบรมสั่งสอน มีวัดที่เป็นที่พักพิงมีธรรมะที่นำทางนั่นก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้ว เคนฟังคำสอนของพระอาจารย์รูปนั้นด้วยความตั้งใจ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ พระอาจารย์รูปนั้นจึงแนะนำให้เคนลองฝึกสมาธิและเจริญสติ การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบลง และเมื่อจิตใจสงบเราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนขึ้น การเจริญสติจะช่วยให้เธออยู่กับปัจจุบันขณะไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคต เมื่อเธอเข้าใจพระธรรมคำสอน เธอจะเข้าใจว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมทุกครั้งที่เธอหายใจเข้าออกนั่นก็เป็นความสุขแล้ว พระอาจารย์รูปนั้นกล่าว เคนตัดสินใจที่จะลองฝึกสมาธิตามคำแนะนำของพระอาจารย์รูปนั้นในช่วงแรกเขาพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากขณะที่นั่งสมาธิจิตใจของเขาฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยความคิดถึงเรื่องสนุกสนานต่างๆ หรือเรื่องที่เด็กคนอื่นๆ คุยกัน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยพยายามทำความเข้าใจว่าความคิดเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาและจากไปเหมือนเสียงที่ดังแล้วก็ดับ เมื่อเวลาผ่านไปเคนเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของตนเองเขาสามารถควบคุมความคิดของตนเองได้ดีขึ้น และเริ่มรู้สึกสงบมากขึ้นนอกจากนี้ เขายังเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เขาเริ่มสังเกตเห็นความสวยงามของดอกไม้ที่บานในวัดเสียงนกร้องในตอนเช้า และรอยยิ้มของหลวงตาเขาเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อการแสวงหาความสุขจากภายนอก แต่มีไว้เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาจิตใจ วันหนึ่งเคนได้กลับมาพบกับพระอาจารย์รูปนั้นอีกครั้ง พระอาจารย์รูปนั้นสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเคนจึงถามว่า เป็นอย่างไรบ้างเคนการฝึกสมาธิช่วยอะไรเธอได้บ้าง เคนยิ้มด้วยความสุขแล้วตอบว่า ท่านครับการฝึกสมาธิทำให้ผมเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายในจิตใจของเราเอง เมื่อเรามีความสงบภายในเราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากต่างๆ ได้อย่างเข้มแข็ง และมีความสุขกับชีวิตได้ในทุกๆสถานการณ์ ผมยังเข้าใจด้วยว่าชีวิตคือการเดินทางตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความสุขที่ไม่ยั่งยืน ผมมีความสุขกับการช่วยงานวัด มีความสุขกับการได้เรียนรู้ธรรมะจากหลวงตา และมีความสุขกับการได้ฝึกฝนจิตใจของตนเอง พระอาจารย์รูปนั้นพยักหน้าด้วยความพอใจแล้วกล่าวว่า ดีมากเคนเธอเข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้ว จงรักษาความสงบในจิตใจของเธอไว้ และแบ่งปันความสุขนี้ให้กับผู้อื่นต่อไป หลังจากนั้นเคนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างเขาได้กลายเป็นแสงธรรมที่นำทางให้กับผู้ที่กำลังหลงทางในชีวิต เพราะเขาเข้าใจว่าชีวิตคือการให้การแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกๆเช้าเคนจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นช่วยงานวัดอย่างเต็มที่และฝึกสมาธิเจริญสติอย่างสม่ำเสมอ เขาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี และการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา วันหนึ่งขณะที่เคนกำลังนั่งดูรูปถ่ายของพ่อแม่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดเขาได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่เดินทางมาเยี่ยมหลวงตาพระอาจารย์รูปนั้นมีนามว่า พระอาจารย์เมตเตา ท่านเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วไป พระอาจารย์เมตตามีใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาดวงตาของท่านเปล่งประกายด้วยความสงบและปัญญาท่านมีชื่อเสียงในด้านการสอนธรรมะที่เข้าใจง่าย และการให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ เคนรู้สึกสนใจในตัวพระอาจารย์เมตตาเป็นอย่างมากเขาจึงเข้าไปสนทนาด้วยความเคารพ ท่านครับทำอย่างไรผมถึงจะมีความสุขได้ ผมอยากมีพ่อแม่อยู่ด้วยกันเหมือนเด็กคนอื่นๆ เคนถามด้วยความเศร้า พระอาจารย์เมตตายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตอบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย หรือการได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แต่อยู่ที่การรู้จักตนเอง เข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและอยู่กับปัจจุบันขณะการเข้าใจพระพุทธศาสนา คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และความสุขที่ยั่งยืนนั้นเกิดจากการปล่อยวางพ่อแม่ของเธออาจจะไม่ได้อยู่กับเธอในวันนี้ แต่ความรักและความเมตตาของพวกท่านยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ พวกท่านได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอ นั่นคือการอบรมสั่งสอนให้เธอเป็นคนดี มีคุณธรรมและมีความเมตตาต่อผู้อื่น จงระลึกถึงคุณงามความดีของพวกท่าน และใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเพื่อให้พวกท่านภูมิใจในตัวเธอ เคนฟังคำสอนของพระอาจารย์เมตตาด้วยความตั้งใจ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ พระอาจารย์เมตตาจึงแนะนำให้เคนลองฝึกสมาธิและเจริญสติควบคู่ไปกับการระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อแม่ การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบลง และเมื่อจิตใจสงบเราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนขึ้น การเจริญสติจะช่วยให้เธออยู่กับปัจจุบันขณะไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคต เมื่อเธอเข้าใจพระธรรมคำสอน เธอจะเข้าใจว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมทุกครั้งที่เธอหายใจเข้าออกนั่นก็เป็นความสุขแล้วนอกจากนี้การระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อแม่จะช่วยให้เธอรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นที่พวกท่านมอบให้ และเป็นแรงบันดาลใจให้เธอทำความดีต่อไป พระอาจารย์เมตตากล่าว เคนตัดสินใจที่จะลองฝึกสมาธิตามคำแนะนำของพระอาจารย์เมตตาในช่วงแรกเขาพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากขณะที่นั่งสมาธิจิตใจของเขาฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยความคิดถึงพ่อแม่ และความเศร้าที่ต้องสูญเสียพวกท่านไป แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยพยายามทำความเข้าใจว่าความเศร้าเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามา และจากไปเหมือนสายลมที่พัดผ่าน